สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่า มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นตัวชุด Wide Body ของ Raptor นะครับต้องบอกว่า แต่งแล้วจะเหมือน Raptor ขนาดไหนเดี๋ยวบอยพาไปชมนะครับ อย่างที่บอยบอกนะครับคันนี้จะเป็นตัว Ranger Sport นะครับ ขับสองนะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้มีการแต่ง Wide Body นะครับแต่งแบบไหนบ้างอาจจะดูกันนะครับคันนี้ก็จะมีอะคริลิกฝากระโปรงนะครับคำว่า Ranger นะแล้วก็ตัว body นะครับที่ไปบอกนะครับก็จะมี การ ขยายนะครับขยาย body นะครับนี่ สังเกตจากไฟนะครับตัว body เนี่ยจะจะกว้างขึ้นนะครับจะจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าทรง Raptor เลยนะครับทรง Raptor เลยนะครับสีดำด้านนะครับแล้วก็ชุดกันชนเนี่ยสังเกตนะครับ ชุดกันชนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนของ Raptor นะครับ จะมี ไฟตัดหมอกมาให้นะครับหูลากนะครับทำเป็นสีดำนะครับ ตัวชายกันชนนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยต้องบอกว่าสังเกตสเกลของไฟกับตัวกระจังหน้านะครับเนี่ยมันจะพอดีกับ ตัวชุดของไฟเลยนะครับต้องบอกว่างานเนี่ยเนียนมากๆนะครับ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อให้เป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะครับสีดำด้านนะครับขนาดหกนิ้ว แล้วก็ตัวล้อแม็กกับยางก็ถูกเปลี่ยนใหม่นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นของ Oasis นะครับลายก้าน วาย เล็กนะครับสีดำนะครับแล้วก็ยางจะเป็นยาง อาร์ ที นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับขอบ ยี่สิบ นะครับนี่แบบนี้ ตัวแก้มข้างนะครับ ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับก็จะมี แก้มสีดำแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมี keyless นะครับ มี keyless มาให้นะครับกุญแจ push start นะครับกระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ติดในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดสีดำด้านนะครับ ฟิล์มความเข้มเป็น ฟิล์มเนี่ยลูกค้าเลือกความเข้มได้นะครับอันนี้ก็ อยู่อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าอยากติดเข้มขนาดไหนนะครับฟิล์มก็เป็นฟิล์มเซรามิก มีบันไดข้างนะครับมาจากโรงงานแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีการยกนะครับจัดทรงยกสองนิ้วนะไฟท้ายเขาเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยครับถ้าตรงมุมนี้จะเห็นชัดนะครับว่า ตัว body เนี่ยจะขยายขึ้นนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Raptor นะครับ กันชนท้ายสีเทานะครับตัวกล้อง นะครับกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลัง มากับตัวรถนะครับอ่ะก็ต้องบอกว่า ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจอยากออกรถป้ายแดงนะครับ Ford แล้วอยากแต่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียด กับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์ นะครับ จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ วันนี้นะครับบอยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ